สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีมิถุนหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมิถุนจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตอนนี้อากาศที่จังหวัดเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ ฝนตกหรือยัง หรือร้อนหรือหนาวอยู่ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่กันนะ ใบแรกสิบถ้วย Page of Cups สองเหรียญนะคะ หกถ้วย ห้าดาบ The Chariot Judgment หกดาบ Justice แปดถ้วยค่ะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ พลังงานภาพรวมเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทาง รถราภารกิจหน้าที่ที่จะต้องทำ มีความขึงขังมากๆนะคะ แต่ใน Chariot เนี่ย หลักๆตัวเด่นๆน่ะจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง อาจจะเดินทางในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ มีข่าวดีที่คุณรอคอย หรือสิ่งที่คุณเคยคาดหวังในอดีตเนี่ย จะโอกาสที่กลับเข้ามาให้คุณได้แก้ไขแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้รับเงินเยียวยาอะไรบางอย่างในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ มี Justice เกี่ยวข้องกับในเรื่องของระเบียบ กฎเกณฑ์ กฎหมาย เอกสาร สัญญา ราชการ เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะต้องมีการไปเซ็นสัญญาต่อสัญญา หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยเหตุผล ตัดสินใจช้าๆนะคะ ใช้เหตุใช้ผลไม่ใช้อารมณ์ สำหรับบางคนเนี่ยดูคร่าวๆเหมือนมีการเดินทางไปต่างจังหวัด เพื่อที่จะไปเซ็นสัญญาหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารทางราชการได้ด้วย อ่ะ ทีนี้ตัวตนเป็นยังไงสิบถ้วยมองในเรื่องของความสุขเป็นหลักนะคะ การเข้ากลุ่มเข้าพวก การเข้าสังคม การเจอ เครือญาติ การ ความรักกันในครอบครัว หรือมองในเรื่องของความรักเป็นหลัก ทีนี้มาดูในเรื่องของการงาน เดือนนี้เป็นยังไง งานได้เป็นแปดถ้วย มันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเสียความรู้สึก สิ่งที่บอกว่าจะให้ สิ่งที่เราควรจะได้ เหมือนที่เราเคยคุยกันไว้ มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยนะคะ หรือ คุณอาจจะเจอบรรยากาศของความน้อยใจเสียใจ จากในที่ทำงาน บางทีนะ ไม่ใช่คนในที่ทำงานเป็นคนที่พูดทำให้คุณเสียใจน้อยใจ บางทีอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ใครก็ได้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้จำเป็นต้องทำจิตใจให้เข้มแข็ง ใช้สติมากๆ มองตัวเราจากภายในนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เป็นแบบที่เขาพูด ก็ไม่ต้องสนใจ หรือในบางเรื่องเราไม่ได้ทำผิดอะไร ก็ไม่ต้องแคร์นะคะ แล้วก็ยิ่งถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวกฎหมาย ผิดกฎหมาย หรืออะไรทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามศีล กฎหมายและศีลธรรมเนี่ย อันนี้ก็ไม่สน ไม่ต้องสนใจ ในเมื่อเราคิดว่าเราทำดีแล้วนะคะ แปดถ้วยสำหรับบางคนเองอาจจะกลับบ้านดึกก็ได้ ทำงานในช่วงจังหวะนี้ งานมันเสร็จช้าหรือว่าได้เป็นกะดึกแทน เวลากลับบ้านก็นอย รู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกท้อใจ หรือมันอาจจะมีบางเรื่องในที่ทำงานที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจน้อยใจ บางคนอยากจะลาออกจากงานนะคะ อ่า แม่หมอมองในไพ่เนี่ยยังไม่สมควรที่จะออกจากงานนะช่วงนี้นะ เพราะถ้าคุณ ออกจากงานในช่วงจังหวะนี้คุณก็ต้องไปเจออุปสรรคในที่ใหม่อีก หรือว่าการหางานใหม่น่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก และช่วงจังหวะนี้คำพูดของเราเนี่ย สำคัญมากๆ คำพูดและการกระทำอย่าไปท้าทาย อย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือไปท้าทายในเรื่องของกฎระเบียบ หรือสิ่งที่ เจ้าของ ที่เราไปทำงานเนี่ยเขาสั่งมาอย่างเช่นเจ้าของร้านเจ้าของบริษัท หัวหน้างาน รุ่นพี่ในที่ทำงานนะคะ เราต้องให้ความเคารพเหมือนประหนึ่งเขาเป็นเจ้าของนั่นแหละ ถ้าเกิดเขาทำทุกอย่างตามกฎระเบียบแบบแผน เป็นคนดีนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองออกนอกลู่นอกทางแล้วจะมาให้เราออกนอกลู่นอกทางด้วย อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเนาะ ในเรื่องของการงานมีการเดินทางหรือว่ามีภารกิจที่ต้องจัดการบ่อยขึ้นนะคะ หรือได้เดินทาง ไปข้างนอกเยอะขึ้นเนี่ย มีข่าวดีนะ เรื่องบางอย่างที่คุณอึดอัดใจ หรือว่าการกระทำบางอย่างจะถูกเปิดโปงขึ้นมา บางทีอาจจะเป็น หัวหน้าคุณก็ได้ อาจจะได้รับรู้ถึงความดีของคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเอาคุณไปพูดในทางเสียหายนะ บางทีอาจจะไม่ใช่หัวหน้าก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นนะคะ เอาคุณไปพูดในทางเสียหาย เอาคุณไปบอกบางอย่างที่มันถูกเก็บไว้ มันถูกเปิดขึ้นมานะคะ ดังนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา ก็ไม่ควรเอาไปเล่าในที่ทำงาน ไม่ควรเอาไปพูดเยอะหรือความรู้สึกของเราที่มีต่อใครในที่ทำงาน ไม่ควรเลยที่จะเอาไปบ่นไปเล่าให้คนในที่ทำงานฟัง เพราะวันหนึ่งมันจะถูกเปิดขึ้นมา แต่ อะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่ผิด คุณทำดีแล้ว ก็จะได้ รับการ พิจารณา ได้รับความแฟร์ในการตัดสินนะคะ อ่า ช่วงจังหวะนี้มันอาจจะต้องต่อสู้กับในเรื่องของกฎระเบียบนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของอารมณ์ของเรานิดนึง คือมัน มันมีอุปสรรคเข้ามา อาจจะเป็นลูกค้าหรือคนในที่ทำงานเรา หัวหน้างานเรา ถ้าจะถอยออกไปเพื่อไปหาที่ใหม่ ก็ดูว่ายิ่งจะหายากมากกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ใช้ ในเรื่องของสติมากๆนะ แต่มันก็มีข่าวดีแหละ มีการเดินทางนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีในการที่โอเค เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของเรานะคะ เพื่อที่จะไปเซ็นสัญญา ไปเซ็นรับเงินชดเชย ไปเซ็นรับเงินมรดก ไปเซ็นรับอะไรที่มันเกี่ยวข้อง อย่างถ้าเป็น ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นข้าราชการ พอเสียไป เราก็อาจจะได้เงินในตัวที่ทางราชการเขาจะต้องมีการจ่ายให้นะคะ อ่ะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ต้องไปติดต่อไปเซ็น เพื่อที่จะเข้ากระบวนการเกี่ยวกับการรับเงินก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้จิตใจจริงๆอ่ะจิตใจเราดีนะคะ โฟกัสในเรื่องความรักครอบครัวหรือความรู้สึก บางทีโฟกัสในเรื่องความรู้สึกของคนรอบตัวเยอะไปหรือเปล่า อืม อ่อนไหวคือคิดว่าเราทำดีกับเขา เขาก็ต้องทำดีกับเราอะไรประมาณนี้ พอมันไม่ได้ในแบบที่ต้องการ เราก็อาจจะรู้สึกนอย รู้สึกเสียใจนะคะ ทำใจให้ฟูๆเข้าไว้นะช่วงจังหวะนี้นะคะ มัน มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรอก มันมีข่าวดีเข้ามาอยู่ แล้วก็ภารกิจหน้าที่ ที่คุณจะต้องทำ มีการเดินทางไกล มีการเดินทางบ่อยๆ อ่ะ ต่อมา มาที่เรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไงมิถุนเดือนนี้นะคะ การเงินสบายๆ อาจจะมีโชคแบบฟลุกๆ มีโชคจากเด็กได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเราใช้จ่ายเงินแบบสบายๆ แต่มันมีสองเหรียญนะ หมุนเงินหนักอยู่เหมือนกัน หรือบางทีเพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะมาขอยืมเงินไปหมุนเงินก็ได้ <laughs> หรือว่า เพื่อนฝูงพี่น้องอาจจะเป็นจุดที่พอให้เราได้หยิบยืมมาหมุนได้ เงินในช่วงนี้ต้องขยันวิ่งหา ออกนอกพื้นที่ หาลูกค้าไกลออกไป หรือว่ามีภารกิจหน้าที่ที่ต้องได้รับทำอ่ะตัวนั้นก็จะทำให้คุณได้รับเงินนะคะ เงินอะไรที่รอคอยมีสิทธิ์ที่จะได้สำหรับบางคนมีโชคนะ ต้องบอกแบบนี้มันมี Judgment ตรงนี้ Page of Cup ตรงนี้นะคะ โชคฟลุกๆ โชคที่รอคอย ผลบุญที่ตกเบิกของคุณ จะส่งผลให้ในช่วงจังหวะนี้ แต่ถามว่า เฮ้ย ได้มาปุ๊บมันจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเลยหรือไม่ มันก็ไม่นะคะ ได้มาบ้าง อืม นิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ใช้เงินใช้ตามที่จำเป็นนะคะ ตามเหตุตามผล แล้วก็ใช้สติมากๆ สำหรับบางคนอาจจะไปเสียเงินในการต่อทะเบียนรถ หรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับราชการนะคะ ไปถ่ายบัตรประชาชน บางที่เสียตังค์หรือเปล่านะ หรือยังไง แม่หมอคงได้ตลอดชีพแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวปีหน้าแม่หมอก็ต้องไปต่อบัตรประชาชนแล้ว หรือเปล่า แม่หมอก็จำไม่ได้ดูสิ อืม แก่แล้วก็งี้แหละ อ่า justice นะคะ หรือบางคนใช้ในเรื่องของการไปไปเซ็นสัญญา ลงทะเบียนเรียน ลงทะเบียนเรียนให้ลูก หรือลงทะเบียนเรียนให้เรา อ่ะ ก็เป็นไปได้ หรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือบางคนไปจ่ายค่าทนายความอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ หรือว่า คอนแทคบางอย่างมันจบไปก็ต้องต่อใหม่ ประกันแบบนี้ก็ได้นะ ใช้จ่ายตามเหตุตามผลนะคะ การเงินมีโชคแบบฟลุกๆ เงินทองหมุนได้ แต่จำเป็นที่จะต้อง active นะคะ อ่ะ ต่อมา มาที่เรื่องของความรัก ความรักราศีมิถุน เริ่มต้นที่คนมีแฟนนะคะ คนมีแฟน มีนาคมนี้ เรากับแฟนเนี่ย มีอะไรที่ปกปิดกันไม่ได้นะ ถ้าใครซ่อนอะไรไว้ มันมีแนวโน้มว่าความลับจะถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้วก็เรื่องที่เราเคยทะเลาะกันไม่สบายใจต่อกัน มันจะถูกปรับความเข้าใจกันใหม่ มันผ่านในช่วงจังหวะที่ทุกข์ๆมาแล้วนะคะ ช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณและเขาปลดล็อกกันและกัน เข้าใจกันเยอะขึ้นน่ะ ปรับความเข้าใจกันได้นะคะ คุยกันรู้เรื่องมากขึ้น หรือบางคนน่ะมีการไปจดทะเบียนกันก็เป็นไปได้นะคะ หรือเปิดเผยให้กับญาติผู้ใหญ่รู้ แต่ว่ามันมีแปดถ้วย สำหรับบางคนอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกัน อยู่คนละพื้นที่อยู่คนละจังหวัดนะคะ หรือช่วงจังหวะมีนาคมนี้อาจจะมี อารมณ์แบบน้อยใจ เสียใจ นอยเกิดขึ้นได้ ดังนั้น ตรงเนี้ย คืออย่าไปพูดทิ่มแทงจิตใจกันบางทีพูดเพื่อเอาชนะเนาะทิ่มแทงจิตใจกัน อีกฝ่ายเดินหนีไปได้นะคะ อ่ะมาดูในส่วนของการนางฟ้า ความรักราศีมิถุน คนมีแฟนจะเป็นเช่นไรหนึ่งใบค่ะ It is safe for you to love มันปลอดภัยนะที่จะรักนะคะ ความรักของพวกคุณยังปลอดภัย และยังสามารถที่จะรักกันไป ได้ ต่อ จับมือกันเดินร่วมกันได้อย่างยาวๆเลย ต่อมามาที่มิถุนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ อะไรที่ปกปิดไว้หรือว่าการรอคอยของคุณ ใครคนนั้นถ้าเขาหายไป หายเงียบไปเลย ไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรใดๆ ช่วงจังหวะนี้ เขาจะติดต่อมาหาคุณ หรือคุณอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเขาเข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ คุณจะตัดสินใจเกี่ยวกับคนคนนี้ แบบ ตามเหตุตามผล ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ ความรู้สึกมันตัดกันไม่ขาด ต่อให้อยู่ทางไกลแค่ไหน ข่าวเหล่านั้น หรือการติดต่อเหล่านั้นก็สามารถที่จะวนกลับมาได้ รวมถึงมิถุนเองอาจจะมีความรู้สึก ปิ๊งใครใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ หรือมีใครที่เข้ามาจีบได้ด้วย ในช่วงจังหวะนี้เราอาจจะเจอคนใหม่ๆก็ได้ ซึ่ง เราอาจจะรู้สึกถูกใจ รู้สึกชอบ อืม แต่ ถ้าเรายังโฟกัสอยู่ที่คนในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลัง เลือกอยู่ กำลังชั่งใจอยู่นะ ว่าจะเลือกใคร เพราะในภพของปุตตะแฟนใหม่มันติดอุปสรรคอยู่เนี่ย อ่ะ ต่อมา มาดูในส่วนของการนั่งฟ้านะคะ การนั่งฟ้าเป็นยังไง ความรักมิถุนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีนาคมนี้ Express your love แสดงออกไปซึ่งความรักให้คนที่คุณรักได้รู้ ก็อาจจะสามารถช่วยกระตุ้น ในการกระทำของคนคนนั้นได้นะคะ หรือว่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนคนนั้นได้ เพราะบางคนน่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วคุณก็คงจะเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนละมั้ง ก็ไม่เห็นจะพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องนะคะ เขาก็อาจจะน้อยใจแล้วก็เดินจากไปก็เป็นไปได้ ต่อมามาที่มิถุนคนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสด คุณอาจจะเพิ่งปลดล็อกตัวเองจากความรักในอดีตก็ได้นะคะ คุณอาจจะเพิ่งเก็ตคุณอาจจะเพิ่งเข้าใจ หรือคุณอาจจะเคยไปแอบหลงรักใคร แล้วก็หมกมุ่นอยู่แค่กับเขานะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณปลดล็อกจาก สถานการณ์เหล่านั้น หรือข่าวคราวของคนที่เราแอบชอบ หรือแฟนเก่าของเราอาจจะ มีมาเข้าหูเราก็เป็นไปได้ หรือว่าเราได้ล่วงรู้ หรือว่ามีการติดต่อเข้ามา มีแนวโน้มของการพบเจอรักแรกพบนะคะ เจอคนมาชอบคุณก็ได้ หรือคุณไปชอบเขาก็ได้เนี่ย เจอกันปุ๊บรู้สึกว่าถูกใจใช่เลย ไพ่ถ้วยขึ้นหลายใบอยู่นะ อืม มีคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่าๆเราติดต่อเข้ามาคนที่เราเคยรู้จัก หรือแอบชอบก็ได้นะ ได้เจอได้พบ หรือมีการเดินทางกลับไปที่ บ้านเก่าของเรา บ้านต่างจังหวัด บ้านที่กรุงเทพ บ้านจุดไหนที่เราเคยอยู่นะคะ ก็อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆก็เป็นไปได้ Justice เข้ามาเนี่ย การตัดสินใจ การค่อยๆเลือกนะคะ ไม่ใช้อารมณ์แต่มันมีแปดถ้วย ทำไมคนคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลก็เป็นไปได้ หรือว่าเราอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจเสียใจต่อกัน อืม คือมันมีเข้ามาใน สองลักษณะหนึ่ง ความรักใหม่ สอง ความรักครั้งเก่า ซึ่งถ้าเป็นความรักครั้งเก่าที่เข้ามาก็โอเค ก็อาจจะ เป็นความรักที่ตามมาจากอดีตชาตินะคะ ตัดกันไม่ขาด หรือความรักใหม่ที่เข้ามา ถ้าเข้ามาพร้อมกัน มันมีแนวโน้มว่า เรา คือเรามีหลายภพชาติอะ ชาตินี้เราอาจจะเป็นแฟนกับคนนี้ ชาติหน้าเรา ชาติหน้ายังเลย ชาติก่อนหน้านั้นเราอาจจะเป็นแฟนอีกกับอีกคนหนึ่ง หรือบางที ในชาติเดียวกันเราอาจจะเป็นแฟนกับคนทั้งสองคนนี้เหมือนกันก็เป็นไปได้ และสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นความรักที่ไม่ลงตัวเลย แต่ มันก็เป็น สิ่งที่ผูกพันแล้วก็ตัดกันไม่ขาดก็มีนะคะ อืม ดังนั้นช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะใช้สติในการคัดกรองในการเลือก อยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ว่าคุณจะเลือกรักหรือว่าเลือกคบใคร มันมีห้าดาบตรงนี้ มันมีแนวโน้มว่ามิถุนบางคนน่ะ อาจจะเล่นใหญ่ไฟกระพริบก็ได้นะ พอมีคนเข้ามา คุณอาจจะไล่เขาไปก็ได้ หรือบางทีอะ เราอาจจะเจออุปสรรคอะไรมาขัดขวางก็ได้ ในคนที่เรารู้สึกดีๆนะคะ แต่มันมีแนวโน้มว่า อืม มันต้องมีใครน้อยใจเสียใจแหละ จากการกระทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จนทำให้รู้สึกว่า อ๋อ ไม่ไปต่อก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรัก อ่ะ ต่อมา มาดูการนางฟ้านะคะ ความรักมิถุนคนโสดจะเป็นเช่นไรหนึ่งใบ ฮันนีมูนช่วงจังหวะของ การดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์เหรอ การล่องลอยปล่อยใจล่องลอยไปกับน้ำผึ้ง <laughs> ปล่อยไปกับความหวานหรือช่วงจังหวะของ การที่ได้พบเจอใครนะคะ อาจจะเกิดจากการเดินทางก็ได้นะคะ แล้วทำให้เราได้พบเจอใครบางคนที่เรารู้สึกว่า คุยกันแล้ว มันสดชื่น มันเป็นเหมือนคู่รัก อืม เนี่ยแล้วมันมีสิบถ้วยตรงนี้นะคะ แม่หมอก็มองว่าช่วงจังหวะ เดือนนี้มิถุนน่ะ พลังงานเกี่ยวกับความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าเรื่องอื่น ก็น่าจะมีในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคนที่เข้ามาใกล้ชิดเนี่ยโดดเด่น แล้วมันเป็นตรงเนี้ย ตัวตนคุณน่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะเลือกนะ คนโสด เลือกมันหมายถึงว่ายังไง มันไม่ได้มีคนเดียวไง ดังนั้นใช้โอกาสเหล่านั้นให้ดีที่สุดนะคะ อ่ะ ในเดือนนี้อะไรที่เด่นๆ โชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ โชคลาภที่มาจากผลบุญของคุณ เบิกบุญนั้นก็ได้นะ ถ้าเราอยากได้รับโชคลาภในเดือนนี้นะคะ หรือไม่ต้องเบิกก็ได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ฟ้าเปิดทางเปิด โชคลาภแบบฟลุกๆ จังหวะของเงินทองบางอย่าง รายได้บางอย่างที่มัน ตกเบิก รายได้บางอย่างที่เรารู้สึกว่าน่าจะได้เพิ่มมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะ อะไรประมาณนี้ ที่เรารู้สึกว่าใช้จ่ายมันยังไม่ค่อยเพียงพอ โอเค มันจะถูกขยับขึ้นละนะคะ โดดเด่นมากๆ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ทำอะไรต้องใช้สติมากๆ อย่าใช้อารมณ์วู่วาม เพราะไม่งั้นนะ คุณจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมาย คดีความได้นะคะ ดังนั้นอย่าวู่วาม แล้วก็อย่าแหกกฎเด็ดขาดนะ มีเรื่องราวที่ดีๆรอคุณอยู่นะคะ ดังนั้นคว้าไว้ อะไรที่ไม่ควรใส่ใจก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะ เพราะมันจะทำให้พลังงานในตัวคุณมันดิ่งลงไป แล้วมันจะไปดึงดูดในเรื่องที่ไม่ดีนะคะ โฟกัสในสิ่งที่ดีๆ คุณมีพลังทุกสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอยู่ที่คุณ คุณแข็งแกร่งขนาดนี้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง ขอให้ราศีมิถุนมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ